นับตั้งแต่วันที่เราได้เลือกตั้งกันมาจนถึงวันนี้ก็ผ่านมาร้อยวันติดๆเนี่ยนะคะ กกต.เพิ่งจะแจกใบแดงใบดำแรกไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ให้กับสสสอบตกซึ่งก็ทำเอาเราตั้งคำถามนะคะว่าเอ้า แล้วบรรดาสสที่เขาไปนั่งกันสลอนอยู่ในสภาเนี่ย มีเรื่องร้องเรียนกันตั้งเยอะตั้งแยะ เมื่อไหร่จะสอยคะเพ่เออ ก็ปรากฏว่ากกต.เนี่ยเหมือนจะฟังคำเราค่ะทุกคน ทำงานเร็วประดุจกามนิตหนุ่ม ฟันเลยค่ะ ฟันใคร ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจ้ะ งงไหมล่ะคะทุกคน เขาถามหาสส ที่ไปนั่งกันอยู่ในสภาเนี่ย ที่มีเรื่องร้องเรียนกันตั้งเยอะตั้งแยะหลายสิบคำร้องเนี่ย แต่มาฟันผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจ้ะ คือวันนี้นะคะทุกคน เว็บไซต์กกต.ได้ออกมาเผยแพร่คำวินิจฉัยของกกต.ที่สั่งดำเนินคดีอาญากับนายรักศักดิ์ขอสงวนนามสกุลนะคะทุกคน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งร้อยเอ็ดประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่วรรคหนึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็สั่งให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งมีกำหนด สิบ ปี สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา นายนเรศ รัศมีจันทร์ ผู้สมัครสสเขตสี่เชียงรายหมายเลขสาม พรรคประชาธิปัตย์อีกแล้วจ้า แม่ ดูเหมือนช่วงนี้จะเป็นความตกอับอาทิตย์อัสดง หรืออะไรใดๆของพรรคประชาธิปัตย์ที่ช่วงนี้เนี่ย เป็นอะไรกับกกต.ก็ไม่รู้นะคะ สมัยก่อนนี่รอดดีดีนะ เป็นพรรคเดียวนะคะ ที่เขาเรียกว่าพรรคที่ไม่เคยถูกยุบมาก่อน เป็นพรรคที่แบบ แหมคนเขาก็เอาไปเปรียบเป็นแมลงสาบอะไรอย่างงี้ เพราะแบบตายยากฆ่าไม่ตายอะไรแบบนี้ แต่นี่ก็โอ้โหมีแต่เรื่องที่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่อันนี้คือผู้สมัครเนี่ยเขามาร้องนะคะ อย่าไปเข้าใจว่าเขาไปซื้อเสียงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ เขาไปร้อง อ่า โดยได้โพสต์ข้อความใน Facebook ของตัวเองเลยนะคะ เป็นข้อความนโยบายด้านการเกษตร และวิธีทำอาชีพเกษตรกรรมให้สำเร็จ ซึ่งนายรักศักดิ์คนที่ถูกกกต.แจ้งตัดสิทธิ์เนี่ยนะคะ ที่ฟันเนี่ย อ่ะ ใช้คำนี้แล้วกันนะ ที่กกต.ฟันเนี่ยนะ นายรักศักดิ์เนี่ยส่งข้อความแสดงความคิดเห็นไปในโพสต์นี้ โพสต์ที่ผู้สมัครคนนี้เขาโพสต์นโยบายเนอะ บอกว่าถ้าให้วัวผมหนึ่งตัวเนี่ย จะกาเบอร์สามแน่นอนครับท่าน อ่า ทีนี้ เมื่อพิจารณาข้อความดังกล่าว สื่อความหมายได้ว่า ถ้านายนเรศให้วัวแก่นายรักศักดิ์หนึ่งตัว นายรักศักดิ์จะลงคะแนนให้กับนายนเรศ ซึ่งเป็นผู้สมัครหมายเลขสาม ประกอบกับเมื่อนายนเรศส่งข้อความตอบกลับว่า ผมว่าคุณคงเข้าใจผิดอะไรบางอย่างแล้ว อยากได้ต้องลงทุนเองครับ นายรักศักดิ์ยังส่งข้อความต่ออีกว่า งั้นไม่กาทั้งพรรคทั้งคนสมัครครับ ผมจะกาพรรคภูมิใจไทยและผู้สมัครเบอร์เจ็ดครับ เออ นายรักศักดิ์เนี่ยเคยส่งข้อความถึงนายนเรศผ่านแอปพลิเคชัน Messenger นะคะว่า ผมจะกาเบอร์สามแลกกับวัวหนึ่งตัวครับ ทำงานสี่ปีคุ้มแสนคุ้มครับ ซึ่งคำว่ากาแสดงให้เห็นถึงเจตนาของนายรักศักดิ์ที่ประสงค์จะเรียกรับวัวหนึ่งตัวจากนายนเรศเพื่อแลกกับการลงคะแนนให้ แม้นายรักศักดิ์จะให้ถ้อยคำว่าตนเองเนี่ยส่งข้อความดังกล่าวเพราะต้องการหยอกล้อ เออ คือ แอนว่าก็จริงนะ คือบางทีหรือยังไง คือเราเรียกเราเรียกวัวกันเป็นตัวๆแบบนี้เลยเหรอคะ คือ คือแอนก็รู้สึกว่าเขาหยอกล้อนะ แอนก็ว่าเขาไม่ได้อยากจะได้วัวจริงๆไหม แล้วผู้สมัครก็ควรจะต้องรู้ไหมว่า เออ เขาคงไม่ได้อยากจะได้วัวจริงๆ สมมุติ บ้าจี้ให้ก็บ้าไหม เออ แต่นี่แหละค่ะทุกคน แม้ว่าจะบอกว่าเออหยอกล้อเด้อ แต่เขาบอกว่ามันเป็นเพียงการปฏิเสธลอยๆอ่ะ แบบว่ามันง่ายไป ง่ายต่อการกล่าวอ้าง เพื่อให้ตนเองพ้นความรับผิด เขาก็เลยบอกว่าข้อกล่าวอ้างของนายรักศักดิ์เนี่ย จึงไม่อาจรับฟังได้ กรณีจึงปรากฏหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า นายรักศักดิ์เรียกทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองเพื่อลงคะแนนหรืองดเว้นไม่ลงคะแนน อันเป็นการฝ่าฝืนพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส มาตราหนึ่งร้อยเอ็ดประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่วรรคหนึ่ง คือแอนอยากรู้เหมือนกันนะว่า นี่กกต.ไปเจอเอง หรือว่าผู้สมัครเขาร้องมา ผู้สมัครเขาร้องใช่ไหม เขาอาจจะกลัวว่าแบบเออ แบบล่อซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็เลยแบบเอ้ย นี่ผมแบบ ผมไม่ได้นี่เลยนะ นี่เขามาอย่างนั้นอย่างนี้ อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้อีตาคนนี้ก็เลยซวยไปเลยจ้ะ หาว่าเรียกรับวัวหนึ่งตัวเพื่อแลกกับเสียงหนึ่งคะแนน อ่ะ ทุกคนคิดว่าชายผู้นี้เขาอยากจะได้วัวจริงๆไหมคะ หรือเขาแค่หยอกล้อจริงตามที่เขาว่า หรือว่าเราไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้เพราะกกต.
วินิจฉัยไปแล้วได้แหละ เนาะมันเป็นเพียงแค่การแสดงความคิดเห็นกกตไม่ใช่ศาลเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใช่ไหมคะอ่ะทุกคนคิดว่ายังไงคะ?